ท่านอาจารย์ประเวศนี่ท่านมีส่วนสำคัญมากในการ ที่จะส่งเสริมให้เกิดองค์กร กำกับดูแลกันเองทางด้านจริยธรรมของสื่อมวลชนนะครับ ซึ่งนั่นก็คือที่เป็นจุดเริ่มต้นเลยในประเทศไทยนั่นก็คือสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติซึ่งปัจจุบันคือสภาการสื่อมวลชนแห่งชาตินะครับ รวมถึงการเกิดขึ้นขององค์กรสื่อต่างๆท่านก็ให้ความคิดความเห็นนะครับเช่นในเรื่องการเกิดขึ้นของ ไทย พี บี เอส นะครับหรือว่าองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยเนี่ยท่านอาจารย์ประเวศก็เป็น ผู้ที่ มีส่วนสำคัญนะครับในการที่จะ ช่วยผลักดันให้เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นสื่อสาธารณะ ที่ยังคงเป็นที่พึ่งที่หวังของสังคมในปัจจุบันครับ ถ้าเท้าความกลับไปผมก็เป็น นักข่าวไทยรัฐรุ่น แรกๆนะครับก็คือตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อย สามสิบ นะครับที่เริ่มเข้ามาทำข่าวใหม่ๆเนี่ยผมก็จะ ใกล้ชิดสนิทสนมกับแหล่งข่าวทางสาย ที่เรียกว่าเป็นสายประชาสังคมนะครับก็คือสายองค์กรพัฒนาเอกชนนะครับ ซึ่งอาจารย์ประเวศก็ถือว่าเป็น หนึ่งในผู้ที่ให้ความ สนใจหรือให้ความสำคัญกับการเคลื่อนไหวของภาคประชาสังคมนะครับเพราะนั้นก็จะมีหลายๆกรณีที่ ได้ไป สอบถามได้สัมผัสแล้วก็สัมภาษณ์นะครับท่านอาจารย์โดยเฉพาะ ในช่วงเหตุการณ์ การชุมนุมทางการเมืองในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตอนนั้น ท่านอาจารย์ก็ เข้ามามีบทบาทในเรื่องของการนำเสนอทางออกนะครับให้กับสังคม นะฮะซึ่ง ตอนนั้นก็มี ก็มีคนสนใจมากขึ้นนะครับต่อมาก็ได้มีความสนใจติดตามเรื่อง การรวมตัวของภาคประชาสังคมการให้ความสำคัญ กับภาคประชาชนที่จะเข้ามาผลักดันการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนะครับซึ่งอาจารย์ก็จะเป็น หนึ่งใน แกนนำในเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่าท่านประเวศนี่ให้ความสำคัญกับกับการเคลื่อนไหวภาคประชาสังคมคือ พูดง่ายคือเราเรา เรามักจะมองว่า ในการพัฒนาประเทศหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องจะภาครัฐเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะภาครัฐกับภาคการเมือง นะครับแล้วก็มาถึงภาคเศรษฐกิจที่มีส่วนในการผลักดันการพัฒนาประเทศนะครับแต่ว่าท่านอาจารย์ประเวศเนี่ยเป็น คนที่บอกกับสังคมไทยว่า มันยังมีอีกภาคหนึ่งนะที่มีความสำคัญที่จะต้องพัฒนาควบคู่กันไปนั่นก็คือภาคประชาสังคมนะครับหรือว่า ภาคพลเมืองนะครับที่จะต้องเข้ามามีส่วนร่วม ในการ คิดในการตัดสินใจนะครับในการ วางแผนนะครับที่จะให้ เกิดการพัฒนาประเทศไปในทิศทางที่ คนในสังคมเนี่ยได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับไม่ใช่ท่านมองว่าการพัฒนาประเทศไม่ใช่เป็นเรื่องของ ภาครัฐบาลนะครับภาคราชการหรือภาคเศรษฐกิจเท่านั้นนะครับแต่ภาคประชาชนหรือภาคพลเมืองภาคประชาสังคมเนี่ยก็มีความสำคัญอยู่ อย่างมากด้วยเช่นกันครับ ถ้าส่วนที่เป็นการร่วมงานเนี่ยนะครับก็คือ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยมีการรวมตัวกันนะครับของ เจ้าของบรรณาธิการแล้วก็ ผู้ปฏิบัติงานในหนังสือพิมพ์ต่างๆนะครับก็รวมตัวกัน จัดตั้งนะครับสภา การหนังสือพิมพ์แห่งชาติขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ เมื่อมีการลงนามในบันทึกความเข้าใจร่วมกันแล้วเนี่ยเพื่อจะจัดตั้งสภาการ หนังสือพิมพ์แห่งชาติเนี่ยนะครับ ก็ได้ มีการเสนอกันนะครับในกลุ่มของ ผู้ก่อตั้งสภาการหนังสือพิมพ์เนี่ยว่าให้ เรียนเชิญท่านอาจารย์ประเวศนะครับมาเป็น ผู้ที่ ช่วยในการยกร่างนะครับ ยกร่าง ธรรมนูญของสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาตินะครับเพราะถือว่านั้นต้องถือว่า ท่านอาจารย์ประเวศนี่ท่านมีส่วนสำคัญมากในการ ที่จะส่งเสริมให้เกิดองค์กร กำกับดูแลกันเองทางด้านจริยธรรมของสื่อมวลชนนะครับ ซึ่งนั่นก็คือที่เป็นจุดเริ่มต้นเลยในประเทศไทยนั่นก็คือสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติซึ่งปัจจุบันคือสภาการสื่อมวลชนแห่งชาตินะครับ ท่านอาจารย์มีส่วนร่วมทั้งในเรื่องการร่างธรรมนูญ นะครับในเรื่องของการ ดูแลเกี่ยวกับ ทางด้าน ข้อบังคับจริยธรรมนะครับที่มีการยกร่างแล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแต่ว่า ตัวเนื้อหาแก่นแท้เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะครับที่ที่ท่านได้ร่วม ในในการ จัดทำขึ้นนะครับแล้วก็ยึดถือกันมาอยู่ในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ในในมุมของสื่อมวลชนก็ท่านอาจารย์ประเวศก็มี คุณูปการนะครับในเรื่องของการส่งเสริมนะครับ ให้เกิด การระบบการกำกับดูแลกันเองของสื่อมวลชนนะครับโดยเฉพาะสภาการ หนังสือพิมพ์แห่งชาติจนมาถึง สภาการ สื่อมวลชนแห่งชาติในปัจจุบันนะครับ ซึ่ง ในส่วนของสื่อมวลชนเนี่ยนะครับทุกครั้งที่เราได้ประชุมหรือว่าได้ มีโอกาสได้หารือกับท่านอาจารย์ประเวศเนี่ยท่านอาจารย์ประเวศจะพูดถึง หรือให้ความสำคัญกับเรื่องการพัฒนา ศักยภาพของสื่อมวลชนตลอดเวลานะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น ก็ต้องเป็นท่านเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการที่ ให้ความสำคัญว่าสื่อนั้นเนี่ยนะมีความสำคัญจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนามีความ มีการเพิ่มพูนทักษะ ของผู้ที่ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนอยู่ตลอดเวลาเพราะว่า ท่านมองเห็นว่าสังคมเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงแล้วสื่อเนี่ย ก็มีความจำเป็นที่จะต้องรู้เท่าทันนะครับ การเปลี่ยนแปลงของสังคมนะครับแล้วถ้าถ้าสื่อเนี่ย ไม่รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมเนี่ย สื่อจะไปสื่อให้สังคมเนี่ยนะครับให้คนให้ประชาชนผู้บริโภคสื่อทั้งหลายเนี่ยเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของสังคมเนี่ยคงจะยาก รวมถึงการเกิดขึ้นขององค์กรสื่อต่างๆท่านก็ให้ความคิดความเห็นนะครับเช่นในเรื่องการเกิดขึ้นของ ไทย พี บี เอส นะครับหรือว่าองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยเนี่ยท่านอาจารย์ประเวศก็เป็น ผู้ที่ มีส่วนสำคัญนะครับในการที่จะ ช่วยผลักดันให้เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นสื่อสาธารณะ ที่ยังคงเป็นที่พึ่งที่หวังของสังคมในปัจจุบันครับ ก็จริงๆผมคิดว่าจุดยืนของอาจารย์เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับก็คืออาจารย์ก็มองว่า สังคมไทยเนี่ยมันการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นสังคม ทุกสังคมต้องมีพลวัตนะครับต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะครับท่านจึง ยอมที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการผลักดันให้เกิดการปฏิรูปนะครับในไม่ว่าจะเป็นมิติของการเมือง สังคมต่างๆการศึกษานะครับ ซึ่ง การ ที่ท่านมองว่าการ เปลี่ยนแปลงสังคมเนี่ยจะต้องเป็นไป แบบใช้การปฏิรูปนะครับซึ่งก็ตรงนี้ก็อาจจะ ไม่ไม่ ทันหรือไม่ ไม่เป็นที่ เข้าใจของคนรุ่นใหม่นะครับซึ่งอาจจะต้องการ ความรวดเร็วนะครับต้องการความเด็ดขาดต้องการ อะไรที่มีความชัดเจนนะครับคนรุ่นใหม่ก็จะมองว่าวิธีการของอาจารย์อาจจะเป็นวิธีการที่เก่าไปหน่อย ทำไมต้องปฏิรูปวันนี้เราพูดถึงการปฏิวัติแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่ง ก็ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ คนรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่ท่านอาจารย์พยายามจะสื่อนะครับแต่ว่าคนรุ่นผมรุ่น อาจจะทำออกจากตรงนี้สักหน่อยเนี่ยก็จะมีความเข้าใจว่า ว่าการเปลี่ยนแปลงในสังคมเนี่ยนะครับถ้าเราต้องการความเปลี่ยนแปลงอย่างสันติวิธีนะครับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เกิดความรุนแรงนะครับมันก็จะต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับโดยเฉพาะในสังคมไทยซึ่ง เป็นสังคมที่ จริงๆก็เป็นสังคมที่รักความสงบนะครับแต่ว่าในหลายครั้งนะครับที่ผ่านมาเราก็ การความคิดนะครับการแตกแยกทางความคิดต่างๆเนี่ยก็นำไปสู่ความรุนแรง ทางการเมืองนะครับตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นบทเรียนนะครับ แต่ที่ผ่านมาถ้าเราสังเกตเนี่ยท่านอาจารย์อาจารย์ประเวศเนี่ยท่านพยายามที่จะดึง สังคมดึงโมเมนตัมของสังคมเนี่ยให้กลับมาสู่การเจรจาหรือการพูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปที่จะไม่เกิดความสูญเสีย ไม่เกิดความรุนแรงและก็ใช้สันติวิธีเป็นหลักครับ ครับผมก็คิดว่าสิ่งที่ แนวคิดของท่านอาจารย์หลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นรากฐาน นะครับที่ที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสังคมนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็คงการส่งต่อความคิดของอาจารย์ไปสู่คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็คงจะต้องสื่อให้เห็นถึง ความตั้งใจนะครับเห็นสื่อให้เห็นถึง แกนของความคิดของท่านอาจารย์นะครับที่ต้องการเห็นสังคมเปลี่ยนแปลงไป นะครับโดย ให้ประชาชนนะครับให้ภาคประชาสังคมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการ พัฒนาประเทศพัฒนาสังคม นะครับถ้าเข้าใจกันตรงนี้แล้วเนี่ย นะครับก็ก็คิดว่าน่าจะสื่อกันไปได้ครับ